Soundcore R หกสิบ inc สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นใหญ่สุดในซีรีส์ R ของ Soundcore ซึ่งถือว่าของครบมาก ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงรองรับ Hi-Res และรองรับ Codec ถึง แอล แดก นะครับ สุดจริง ๆ ในซีรีส์นี้นะครับ แล้วตัวน้องมาพร้อมกับการใช้งานที่โอเคเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่ที่นุ่มสบายขึ้นนะครับ ด้วย driver ของน้องเนี่ยเป็นขนาด สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ แล้วมีจุกยางขนาด เอ็กซ์ เอส มาให้ด้วยนะ ใครหูเล็กเนี่ยซื้อรุ่นนี้ไปได้เลยครับ เพราะว่าปกติคนหูเล็กจะหาหูฟังยาก ส่วนในแง่การสวมใส่นะครับ นุ่มสบายมากขึ้นด้วยการที่น้องมีจุกมาให้ถึง สี่ ตัวเลือกนะครับ มันจะเข้ากับ shape หูเราได้ดี และตัวแอปพลิเคชันน้องจะจัดการว่าตรวจดูว่าหูเราอ่ะมันซีลดีหรือเปล่านะครับ ไปดูหน้าตาแอปพลิเคชันกันนะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันเนี่ยใกล้เคียงกับรุ่นใหญ่อย่าง Liberty โฟร์ และ ไฟว์ ของเขาเลยนะครับ ผมมีทั้งหมดนะครับที่พูดมาเนี่ย ผมเลยพูดได้นะครับ และน้องมีโหมดที่ใกล้เคียงกับรุ่นใหญ่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทรีดี Sound สาม มิติ การปรับเสียงนะครับ สามารถปรับได้เอง preset ตามใจตัวเองได้ หรือว่าจะไปใช้ custom เขาก็ได้นะครับ และน้องมี Hear ไอ ดี ให้ด้วยนะเพื่อนๆ คือดีจริง ๆ ตัวนี้นะครับ ในละแวกราคาที่ใกล้เคียงกันเนี่ย ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ตัวนี้เนี่ยสุดจริง ๆ นะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงเป็นอย่างไรเปลี่ยนไปไหม เบสหนักขึ้นลึกขึ้น แต่มีเสียงกลางเสียงแหลมที่มีความ bright ความสว่าง เก็บรายละเอียดได้ดีขึ้น ได้ยินเสียงเล็กเสียงน้อยมากขึ้น แต่ไม่แหลมบาดหู มีความเป็นผู้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วเขาก็ยังคงมีความหนักหน่วงเหมือนเดิม สะใจกว่าเดิมด้วยนะครับ แล้วมีไมค์โทรคุยสนทนาถึง หก ตัวนะครับ โทรคุยชัดเจนมากๆ ตัวหูฟังรุ่นนี้ส่งจากศูนย์ไทยมีรับประกันศูนย์ไทยอีก สิบแปด เดือนเต็ม เป็นรุ่นที่จบจริง ๆ อีกรุ่นหนึ่ง